พรุ่งนี้เช้านะครับ อาหารเช้าจะอยู่ฝั่งโน้นข้ามสะพานไป นะครับพรุ่งนี้มีอาหารเช้านะ ไปนั่งกินกาแฟคุยกันแล้วแกงหวายน่าจะหมดแล้วแหละ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่างนะ
การเลี้ยงรุ่นวันนี้คิดถึงเพื่อนๆทุกคนครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่พัทยา
ไม่มีเจ้าภาพเดี๋ยวปีหน้าอุดรพร้อมคนเดียวก็สู้
คนที่ยังไม่มาก็ให้มาซะ
เดี๋ยวจะหมดโอกาส
หมดโอกาสแข้งขาไม่เปี้ยเสียขาแล้วจะไม่ได้เจอกัน
คิดว่าเพื่อนครับผู้ใดบ่ได้มากับมาเด้อพี่นายเด้อ
โอเค
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวพ่อกันเมื่อนะพ่อกัน
รักทุกคนนะ
เออ
วันนี้มีความสุขแท้ๆเลยมาปะหมู่เพื่อนโอ้ยสุดยอดสุดยอดเด้อปีหน้าปะกันแฮมเนอร์
เออ
รักนะ
จุ๊บจุ๊บนี่
106ยังรักและสามัคคีกันเหมือนเดิม
คุยเสียบไรเพื่อน
ก็อ้างอย่างเดียวเลยโอนโอน
หลายอย่างหลายแนวอยู่
ทิปไปกี่บาททิปสาวไปกี่บาทโชคดีเพื่อนทุกคนปีหน้าเจอกันใหม่พวกเรา
เออ
วันสนุกสนานสุดยอด
มึงจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนกูไม่สน มึงจะจนจะรวย ห่วยกูไม่สนใจ กูรักมึงมากเลยและจะรักตลอดไป ไอ้เกลอเพื่อนเป็นแล้วไม่หาย ผ่านการเวลาผ่านเรื่องราวการเดินทาง ภาพเก่าคงยัง ผุดขึ้นในหัวใจ ทะเลาะกันบางเวลา เหตุผลไม่เข้าใจ แต่สุดท้ายเพื่อนมีกูกับมือ เพื่อนเป็นแล้วไม่หายเพื่อนเป็นแล้วไม่มีวันตายกอดคอกันไว้แล้วไปให้ถึง เพื่อนยิ่งใหญ่เสมอ ไอ้เกลยกูรักมึง มันลึกซึ้งเพื่อนเท่านั้นที่เข้าใจ เก็บเกี่ยวความฝันเก็บเอาวันที่ดีๆจดจำวันนี้วันที่เรามาพบกัน ตำแก้วตำแก้วตำจอกบอกว่ารักว่าผูกพัน เพื่อนเท่านั้น ที่จะเข้าใจ เพื่อนเป็นแล้วไม่หายเพื่อนเป็นแล้วไม่มีวันตายกอดคอกันไว้แล้วไปให้ถึง เพื่อนยิ่งใหญ่เสมอ ไอ้ไกลกูรักมึง มันลึกซึ้งเพื่อนเท่านั้นที่เข้าใจ เพื่อนเป็นแล้วไม่หายเพื่อนเป็นแล้วไม่มีวันตายกอดคอกันไว้แล้วไปให้ถึง เพื่อนยิ่งใหญ่เสมอ ไอ้ไกลกูรักมึง มันลึกซึ้งเพื่อนเท่านั้นที่เข้าใจ มันลึกซึ้งเพื่อนเท่านั้นที่เข้าใจ มันลึกซึ้งมึงกับกูที่รู้ใจ มันลึกซึ้งมึงกับกูที่รู้ใจ
เพื่อนๆครับ106รุ่น29เขาน้อยชลบุรีเรามาเจอกันทุกปี ปีหน้าคาดว่าน่าจะจัดที่ อีสาน หรือพัทยายังไม่รู้ นะ อยากจะให้มากันเยอะๆนะครับปีนี้มากันที่วังน้ำเขียวก็ 50-60 คนปีหน้าคาดว่าน่าจะเป็น100ใครที่ไม่เคยมาอยากจะให้มานะครับได้มาเจอเพื่อนๆ เวลาเราเหลือน้อยแล้วนะครับ ปีหน้าเจอกันครับอย่างนี้อย่างเดียวนะครับหรือจะเอาแบบนี้ หรือจะแบบนี้ครับนะที่อีสานมีพร้อมนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกๆคนครับ
มันลึกซึ้งมึงกับกู ที่รู้ใจ